สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มกับ Love Story and Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้ส้มจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวส้มจะบอกแบบเป็นลักษณะละกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้คุณแบบว่าไปคิดเองว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือแบบคนรักของคุณก็ได้นะคะ ใครที่แบบกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ ส้มจะมีให้เลือก2กองนะคะ ปกติส้มทำ3กองนะ แต่ส้มรู้สึกว่าวันนี้อยากทำ2กอง <laughs> แค่นั้นเอง โอเค <coughs> การอ่านนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนเลยก็ได้นะคะ ก็ฟังสนุกๆแล้วกันเนาะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ แล้วก็อย่าเก็บไปตัดสินใจใดๆก็ตามเนาะ โอเค ส้มมีให้เลือก2กองนะคะ อันนี้คือกองที่1 อันนี้คือกองที่2นะคะ ก็ให้ทุกคนแบบเลือกนะคะ ว่าอันไหนดึงดูดกับทุกคนมากที่สุด งั้นเราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1 สวัสดีนะคะ เรามาดูกันเลยว่า คนที่กำลังคิดถึงคุณมากๆตอนนี้เป็นใครนะคะ ส้มจะเปิด โอเคนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ codependency นะคะ religious factor แล้วก็ pay attention to the red flags นะคะ ส้มรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เคยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรือในที่เรียนก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเป็นคนที่เราเคยให้ความช่วยเหลือเขา หรือเขาเคยให้ความช่วยเหลือเรา หรือว่าทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่แตกต่างกันได้นะคะ แตกต่างกันได้ทั้งเรื่อง อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่าคนที่มีชีวิตแตกต่างกันมากๆ หรือว่า <coughs> ภาษาแตกต่างกัน หรือว่าที่อยู่อาศัยฐานะอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกัน ซึ่งคุณอาจจะแบบอยู่ในเลเวลที่สูงหรือต่ำกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แตกต่างกันมากๆ <coughs> แล้วคนคนนี้เหมือนก็ได้ เหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเขาเป็นใคร แล้วก็น่าจะมีบทบาทในชีวิตของคุณ <coughs> มากๆในช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เปิด เราจะดูลักษณะของเขาเพิ่มเติมนะคะ โอเคนะคะ <coughs> คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่ยัง อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ ที่ยังแบบว่ามีความรู้สึก มีความรู้สึกดีๆ ต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังมีความแบบ ห่วงใย มีความอยาก ยังมีความอยากที่จะ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นห่วงเป็นใยอยากดูแล อยากเข้ามาแบบ อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบ หน้าตาดี มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายนอกที่คุณแบบมองเขาอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูเพิ่มเติม อย่างที่บอกว่าคุณค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน อาจจะเป็นด้วยเรื่องอายุด้วยก็ได้นะคะ ที่แบบว่า คุณอาจจะเด็กหรือคุณอาจจะ อายุเยอะกว่าเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะ คือมันมองได้อย่างนี้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบว่า คุณจบกันไปแล้วเขาอาจจะไปมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้วยความที่ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า อยากจะกลับมาเป็นโสดแล้วก็มีความคิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ แล้วก็แบบมีความคิดถึงคุณอยากจะแบบ move เข้ามากลับมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ คือถึงไพ่มันประมาณว่า ไม่เชิงอยากเริ่มต้นใหม่แค่แบบ หวนนึกถึงวันเก่าๆแล้วก็ความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกอาจจะอยากที่จะ เข้ามาพูดคุย บ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะ คิดถึงคุณมากโดยเฉพาะเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ <coughs> ถ้าในกรณีที่เขามี ที่ห่างกันไปแล้ว แล้วก็เขาไปมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ ในช่วงเวลาที่แบบเขาทะเลาะกันกับแฟน หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเนี่ย เขาก็จะแบบ มีความแบบ เฮ้ย คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบ ตอนนั้นเราไปด้วยกันได้ หรือว่า เขาเลือกคุณหรือคุณเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นแบบที่เป็นในปัจจุบันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่บอกว่า คือไพ่มันอำนวยให้ส้มแบบ <coughs> ขอโทษค่ะ คือไพ่มันแบบว่า ไปในทิศทางที่แบบให้ส้มอ่านแบบนี้จริงๆ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบไม่ตรงกับใครหรือว่า energy นี้แบบ มันไม่เหมือนคุณเลยอ่ะ ก็ไปเลือกกองอื่นนะคะ หรือไม่ก็แบบกดออกไปได้เลยนะ คืออย่างที่บอกว่า คุณและเขาค่อนข้างมี ระดับที่แตกต่างกัน เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณหรือว่า ใช่ เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้าง มั่นคง มีความเข้มงวดเด็ดขาด มีอีโก้ในตัวสูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเขานึกถึงคุณอะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ คือเขาน่าจะเป็นคนที่ เข้าสังคมบ่อย ชอบสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขา ไม่อยากจะอ่านแบบนี้เลย คือเขาค่อนข้างที่จะอยากแอบมาหา คุณทำอะไรแบบ ถ้าเกิดในกรณีที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะ คืออยากให้ระวังมากๆเลยว่า ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วก็ มาพูดคุยหรือว่ามีบทสนทนากับเราที่เอนเอียงไปในทางที่ ไม่ดีที่แบบจะทำให้ทำอะไรผิดๆลับหลัง คนของเขาหรือครอบครัวของเขาคือแบบ อย่าเลยนะคะ มันไม่ดีเนาะ โอเคไหม ใช่ แล้วส้มถามต่อค่ะว่า ทำไม ขอขยาย จริงๆแล้วเราก็รู้แล้วเนาะว่า ทำไมเขาคิดถึงคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนเวลาที่เขามีปัญหากับครอบครัวหรือว่ามีเรื่องที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับคนของเขาหรือแฟนของเขาอะไรเงี้ย เขาก็เลยนึกถึงคุณนะ ขอขยายก่อนว่า ทำไมเขาถึงนึกถึงคุณอีก นะคะ ทำไมเขาถึงนึกถึงคุณคือ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นทุกอย่างให้เขาได้ คือไม่รู้ว่าสมัยก่อนหรือว่าก่อนที่แบบจะจากกันหรือจบกันนะคะ อันนี้ถ้ามองเป็นในคนเก่าเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่ เป็นฝ่ายให้ของกับเขา ตลอดหรือเปล่า เพราะว่าเขารู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณอะ คุณสามารถเป็นทุกอย่างให้เขาได้ อยู่กับคุณแล้วสบายใจ คุณ ตอบสนองในอะไรหลายๆอย่าง ให้กับเขาได้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ เวลาเขามีคุณอะ เขาค่อนข้างที่จะ รู้สึก บาลานซ์ ทุกๆอย่างได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แบบ การงานหรือทุกอย่างอะ คุณค่อนข้างเป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่งมากๆ จัดการกับตัวเอง ได้ดี แล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ดีมากในหลายๆเรื่อง เขาก็เลยแบบ รู้สึก หลงใหลในตัวคุณมากๆ แต่ว่าอันนี้ส้มไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณกับเขา ไม่ได้ลงเอยกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามี อย่างที่บอกเขามีครอบครัวมาก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ ส้มไม่รู้นะคะ <laughs> ใช่แล้วก็ มันเป็นอารมณ์ที่ มันไม่ถึงกับรักเนาะ เวลาที่เขานึกถึงอ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่ลุ่มหลงหลงไหลมากกว่าเป็น The Devil นะคะ อยากจะบอกว่าอยากให้ระวังด้วยเนาะว่าแบบอย่าให้มันเกิดเรื่องที่ ไม่ถูกศีลธรรมเนาะ คุณควรทำยังไงนะคะ ถ้าเกิด เขาเข้ามา สนทนาหรือพูดคุยกับคุณ จริงๆแล้วคุณ ส้มค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง มันเลยทำให้คุณก้าวออกมาจากในชีวิตเขา เพราะว่าคนคนนี้มันไม่ได้มีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ มันมีแค่ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกหลงไหล ในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ ค่อนข้าง เพอร์เฟกต์แล้วก็เก่งอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงที่รู้คุณค่าในตัวเองรักตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขา ถึงแม้เขาเข้ามา คุณก็ไม่เคยที่จะไว้ใจเขาแล้ว คุณไม่มีความไว้ใจเขาแล้ว แล้วก็คุณรู้หมดว่าเขาเข้ามาต้องการอะไรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันคงจะ ไม่ได้เรียกแนะนำมากกว่า เรียกว่า คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรทำอะไรกับเขา ควรทำยังไงกับเขาในวันที่เขาแบบเดินเข้ามาแล้ว ขอพูดคุย หรือว่า โน้มน้าวให้คุณแบบ กลับไปหาเขาอะไรเงี้ยนะคะ คุณแบบ strong แล้วก็เก่งมากๆ โอเค คนกลุ่มหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ส้มไม่รู้นะคะว่าตรงหรือไม่ตรงก็อ่านตามไพ่เนาะ แล้วก็อ่านตามความรู้สึกของส้มด้วย <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ ขอบคุณคนกลุ่มที่1ด้วย สวัสดีค่ะ คนกลุ่มที่2 สวัสดีนะคะ เราจะมาดูกันว่า ใครที่กำลังคิดถึงคุณณตอนนี้ของคนกลุ่มที่2นะคะ คนที่เลือกนี้ โอเค เราจะมาดูกันว่าคนที่คิดถึงคุณเขาเป็นใครนะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ ก็ไพ่ที่คุณได้คือ engagement นะคะ wedding แล้วก็ express your love นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นแฟนคุณหรือว่าสามีภรรยาของคุณที่ ไพ่กองนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะได้รับการแต่งงานหรือว่า คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ สามารถ ก้าวไปถึงจุดที่ มีการมั่นการแต่งงาน เกิดขึ้นได้ในอีกไม่ช้านี้นะคะ พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกความรักให้กันและกันมากๆ ลึกซึ้ง มากๆอะค่ะ เป็น แบบ คนนี้แหละใช่คนนี้แหละแบบที่ฉันจะแบบใช้ชีวิตไปด้วย มีการแต่งงาน มีการสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมั่นคงอะค่ะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกว่า คนคนนี้ มีลักษณะยังไงอีกนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณนะตอนนี้ คนกองที่2 เขาเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ ทุ่มเท เวลาทำอะไรทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจไปอย่างแบบเต็มที่มากๆ อาจจะเป็นค่อนข้างเป็นคนที่ มุ่งหวังความก้าวหน้าในชีวิต อาจจะถ้าเป็นในกรณีของคนที่ กำลังอยู่ในช่วงของ คบกันอะไรเงี้ยนะคะ ที่ยังไม่ได้แต่งงาน เขาอาจจะมีแพลนหรือว่ามีความคิดที่อยากจะขอคุณแต่งงานก็เลยแบบว่าพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อย่างหนักหน่วงในตอนนี้นะคะ Fate ปกติเดทในสำหรับทั่วๆไปก็จะเป็นแบบเหมือนการจบและการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในเดทของสำหรับนี้ส้มมองเห็นเป็น ดอกกุหลาบ ใช่เขาแบบอย่างที่บอกว่าคุณทั้งสองคนค่อนข้างมีความรักแล้วก็ความ เข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้งอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างโรแมนติกเลยทีเดียวนะคะ เขาเห็นคุณเป็นเหมือน คือพูดได้แค่ว่า เขาค่อนข้างที่จะรักคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คือประมาณว่า คนนี้แหละใช่ <chuckles> ถ้าในตอนนี้พวกคุณกำลังแบบว่า อยู่ในช่วงที่ห่างกันหรือว่าอาจจะพูดคุยกันน้อยลงด้วยความที่เขามี การโฟกัสที่งานมากขึ้นอย่างหนักหน่วงอย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เขาแบบนึกถึงคุณมากคิดถึงคุณมากนะคะ อยากจะไปพบอยากจะไปเจออยากจะมี เวลา <chuckles> อยากจะใช้เวลาร่วมกันนะคะ อยากจะเข้ามาดูแลคุณ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณมากนะคะ มี passion ในตัวคุณมากๆ ว้าว อิจฉาจังเลย มาดูก่อนว่าทำไมเขาถึงนึกคิดถึงคุณมากตอนนี้คือจริงๆก็ไม่ต้องเปิดเอาคิดถึงเพราะว่ารักมากก็เลยคิดถึงมากอาจจะอยู่ในช่วงระยะทางที่ห่างกันแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันหรือเปล่านะคะ ทำไมเขาถึงคิดถึงคนกองที่2นะคะ ตอนนี้เขาอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงระยะที่ห่างกันหรือเขาไปทำงานไกลนะคะตอนนี้เขาค่อนข้างที่ จะใช้ชีวิตคนเดียวเขาอาจจะดูสิ่งที่เขาแสดงออกอาจจะดูแบบ โอ๊ย อาจจะดูแบบ ชีวิตดีอยู่คนเดียวได้หรือว่าแสดงให้คุณเห็นว่าเขาไม่เป็นอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาอะ คิดถึงคุณมากแบบ คนอะไรมันจะมีความรักได้ขนาดนี้ <laughs> จริงๆเขาค่อนข้างมี passion ในตัวคุณมาก เขารักคุณมากๆนะคะ ถ้าพอมันรักมากเวลาที่คิดถึงอะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ คิดถึงมากๆเหมือนกันนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณบ่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะด้วย ภารกิจหรืองานของเขาที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอาจจะห่างหายไปบ้าง เนาะ สาเหตุที่ทำให้เขาคิดถึงคือ ก็คนมันรักอะค่ะพูดได้ไหมแค่เนี้ยก็คนมันรักคนมันมี passion คนมันมี ความ รู้สึกดีๆความหลงใหลอยู่ในนั้นก็เลยแบบพอมันห่างกันอะค่ะมันก็คิดถึงเป็นธรรมดา ประมาณเนี้ยค่ะเหตุผลที่เขานึกถึงคุณ ใช่แล้วเขาก็ คิดถึงความรักของคุณเวลาที่อยู่ด้วยกันความทรงจำดีๆที่เคยใช้ร่วมกันก่อนหน้าที่จะแบบ แยกย้ายกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่บอกว่า เขา มีคุณในอนาคตแล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวที่ดีที่มั่นคง กับคุณ คือบอกตรงๆว่าประมาณว่า ทำงานครั้งนี้เก็บเงินครั้งนี้ก็คือแบบ จะไปขอแล้วนะจะไปแต่งงานแล้วนะคือแบบคนกองนี้คือถ้าได้แต่งงานก็คือแบบ มาบอกกันด้วยเนาะ <chuckles> น่ารักอะ โอเคสิ่งที่คุณควรทำนะคะณตอนนี้ ถ้าเขาสำหรับคนที่คิดถึงคุณนะคะคนกองที่2 The Hermit นะคะ สิ่งที่คุณควรทำณตอนนี้คือ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณอะถูกแล้วนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวรักษาสุขภาพ รักษาเนื้อรักษาตัวเพื่อรอเขา แต่ว่าก็อย่ารอเฉยๆเนาะก็แบบว่า ทำหน้าที่ของตัวเองคุณอาจกำลังศึกษาอยู่หรือว่า กำลังมี โปรเจกต์อะไรที่จะทำนะคะก็โฟกัสที่ตรงนั้นแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วก็แน่วแน่มั่นคง กับต่อเขานะคะ ซื่อสัตย์ ให้ความเป็นธรรมต่อความรักของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ ซึ่งคุณเองก็คงต้องรักเขามากๆเช่นกัน ส้มเชื่อแบบนั้น เป็น The Empress รอเขานะคะ เป็น หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ พัฒนาตัวเองนะคะ อยู่ใน energy ที่ดี คิดบวก แล้วก็อย่าลืมที่จะ แวะเวียนไปแบบว่าพูดคุยส่งพลังงานดีๆให้กับเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขากำลังสู้เพื่อคุณอยู่นะ โอเคนะคะสำหรับคน กองที่2ก็จะน่าอิจฉาประมาณนี้นะคะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ ให้ทำอะไรก็ได้ให้รู้ว่า อยู่ที่นี่กับส้มเนาะ อะไรอย่างนี้ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้า